สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่56แล้ว เรายังอยู่ที่อุปกรณ์ในบ้าน รูปถ่าย ภาษาฮกเกี้ยน เซียงเพียน บางทีเราจะใช้คำว่าเสี่ยง ถ้าพูดคำเดียวก็ต้องอ่านว่าเสี่ยง พอผสมกับเพียน เพียนแปลว่าแผ่น ก็ต้องอ่านว่าเซียงเพียน ภาษาจีนกลาง เจ้าเพี้ยน ภาษาอังกฤษ photograph ถ่ายรูป ภาษาฮกเกี้ยน ฮิปเซียง ภาษาจีนกลาง พายเจ้า ภาษาอังกฤษ take a photo คอมพิวเตอร์ ภาษาฮกเกี้ยน เตียนเน่า ภาษาจีนกลาง เตี้ยนหนาว ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ แปรงสีฟัน ภาษาฮกเกี้ยน คีซ้วย ภาษาจีนกลาง หยาซัว ภาษาอังกฤษ toothbrush ยาสีฟัน ภาษาฮกเกี้ยน คีโก ภาษาจีนกลาง หยาเกา ภาษาอังกฤษ toothpaste
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ